มีโจรสลัดระดับโลกเลย คือมีคนบอกว่าเลวร้ายมาก มีเรือที่ไหนอย่าให้เจอนะ ถ้าเจอนี่ปล้นหมดเลย ทุกคนก็รังเกียจ ทุกคนก็บอกว่ากลัวมาก แต่มีพ่อค้าชาวประมง พ่อค้าคนหนึ่งเป็นพ่อค้ามากุโระก็บอกว่าโจรสลัดเนี่ยต้องมีเหตุผลในการปล้น ปล้นเพราะอะไร อาจจะปล้นเพราะลูกเพราะเมียก็ได้ เขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้ เอางี้ไปคุยกับโจรสลัดดีกว่า ก็เลยไปคุยกับโจรสลัดแล้วบอกว่า เฮ้ยฉันมีเรือเนี่ยนะ เอาเรือไปเลย แล้วเธอลองไปจับปลามากุโระดูดีไหม ถ้าจับมาได้เนี่ยแล้วเอาปลาเนี่ยมาขายกับผมเนี่ยผมจะซื้อกับคุณ ปรากฏว่าโจรสลัดเนี่ยไปสอนโจรสลัดให้จับปลา โจรสลัดก็เลยจับปลาเป็น แล้วเอามากุโระมาขาย แล้วมีรายได้ที่ดีกว่าการเป็นปล้น เพราะการปล้นมีคนเกลียด มีคนไม่ชอบ แล้วต้องเสี่ยงตายอีกโดนฆ่าอะไรก็ได้ ปรากฏว่าในที่สุดจับปลามาขายให้กับพ่อค้ามากุโระแล้วมีรายได้ดี โจรก็เลยเลิกเป็นโจรสลัด ไม่เป็นโจรสลัดอีกต่อไป บทเรียนนี้เรียนรู้ถึงเรื่องอะไร เกี่ยวกับการตลาดหรือการทำธุรกิจ ก็คือเราจะมีลูกน้องเราหรือเราจะมีปัญหาเราที่แบบมองข้าม หรือมีปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งเราอาจจะเห็นก็ได้ว่าไอ้โจรสลัดที่ว่าเนี่ยไอ้ปัญหาเนี่ยมันคือพวกของเรา คนส่วนใหญ่ที่ทำธุรกิจแล้วเนี่ยปัญหาคือปัญหาแล้วไม่มองมุมดีของมัน เมื่อมองมุมดีไม่ออกก็ไม่สามารถเอาโจรสลัดมาเป็นพวกเราได้ ลูกน้องที่ปฏิวัติเราหรือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่แก้ปัญหาหรือบอกว่ามันปล่อยทิ้งไปมันคงเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกโจรสลัดก็คือโจรสลัดแต่ถ้าเราเปลี่ยนโจรสลัดหรือปัญหาให้เป็นพวกของเราได้เนี่ย นี่คือคนเก่งนี่คือฮีโร่ที่แท้จริงนั่นคือคนที่สำเร็จในการทำธุรกิจ คนส่วนใหญ่ตรงนี้เราจะมองข้ามและมองไม่เห็น ผมไปสัมภาษณ์คนสำเร็จมาแล้ว บทเรียนนี้ก็คือเขาจะไม่ทิ้งปัญหา ปัญหาเนี่ยถ้าเขายิ่งเรียนรู้ก็ยิ่งพัฒนามากขึ้น ก็ยิ่งเก่งมากขึ้น จงไปหาโจรสลัด แล้วไปเอาโจรสลัดมาเป็นพวกของคุณซะ และตอนนั้นคุณก็จะเห็นปัญหาหรือลูกน้องที่มีปัญหามาเป็นพวกของคุณได้ และคุณจะสร้างเงินได้ นี่คือหนึ่งในการแก้ปัญหาของธุรกิจ คุณอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกและได้ความรู้ไหมครับ ผมมีคลิปฟรีอีก สอง คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับ ตอนที่ หนึ่ง ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ เพื่อนๆ เราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จ แต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับ อยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้ เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้ อยากเปิดบริษัท อยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ และคลิปที่สอง เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เรามีสิ่งที่ชอบ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับ มันอยู่ในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ ที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน ไลน์ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี สอง คลิปครับ เจอกันใน ไลน์ และเป็นเพื่อนกันนะครับ